สำหรับข้อกาแฟนะครับห้ามพลาดเลยนะครับตัวนี้เป็นเบรโซกาแฟยี่29อินวันตรงนี้หนึ่งห่อตรงนี้มี17กรัมด้วยกันเสร็จแล้วพี่แม็ก็จะนะครับฉีกแล้วนะครับทุกคนนะครับฉีกฉีกฉีกง่ายๆแบบนี้เลยนะครับฉีกง่ายมากๆเลยขาดง่ายแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็เทเทเทลงไปนะครับเทลงไปเลยนะครับทุกคนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับตกใจนะครับกลิ่นหอมมากๆเลยกลิ่นมันจะขึ้นจมูกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรายกแก้วมาดูนะครับตรงนี้ละลายยังไม่ได้คนละลายแล้วอะไรจะง่ายขนาดนั้นนะครับเสร็จแล้วคนนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับทุกคนเห็นแล้วนะครับทุกที่อย่าตกใจนะเป็ดฟองละมุนเลยนะครับหวานทาจากหญ้าหวานสูตรคิวเทียมเป็นจมูกเข้าลองชิมดูนะครับทุกคนชิมป,ปับ๊บมันขึ้นจมูกเลยชาติกลมกล่อมนะครับหอมลุ่นมากๆสำหรับคอกาแฟพลาดไม่ได้เลยสุดยอดมากๆเบสโซกาแฟยิบแก่วันซองนี้นะครับหนึ่งห่อตรงนี้เนี่ยหนึ่งซองเนี่ยแต่ละซองมี17กรัมด้วยกันเยอะมากๆเลยทุกคน หนึ่งห่อมียี่สิบสองด้วยกันน้ำตาลศูนย์เปอร์เซนต์น้ำตาลศูนย์เปอร์เซนต์แล้วก็อะไรพิฆาตแท้จากสาเปนใครที่อยู่แล้วสุขภาพนะครับมีทั้งเจแล้วก็ฮานแลนด้วยแบบนี้สุดยอดยมากเลยนะครับลองชิมดูนะครับมันขึ้นจมูกพลาดไม่ได้นะครับมีออยอจากสารัานด้วยนะทุกคนนะครับ